กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครมีข่าวดีๆสำหรับคนชอบความหนาวเย็น พวกเราเตรียมตัวไว้รับฝนตกและอากาศเย็นลงในวันหน้าหนาวที่กำลังมาถึงแต่ก่อนที่จะเข้าไปลองเห็นว่าอากาศจะเย็นหรือหนาวขนาดไหนมาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้างกันเลย ตามพยากรณ์จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ECMWF ก็พบว่าหน้าหนาวยังคงมีอยู่จริงๆแต่อาจจะเป็นอากาศเย็นปนกับฝนในบางพื้นที่จากวันนี้เป็นต้นไปอากาศจะเริ่มเย็นลงเรื่อยๆสำหรับกรุงเทพมหานครมีโอกาสที่อุณหภูมิจะต่ำกว่า 20 องศาเซลเซียสได้โดยเฉพาะช่วง 20-23 พฤศจิกายนซึ่งเป็นเวลาที่ลุ้นหนาวที่สุด ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนจะมีฝนตกน้อยลงแต่อากาศก็จะเย็นถึงหนาวมาแทนที่ สำหรับวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2568 ก็มีฝนฟ้าคะนองอยู่140 ของพื้นที่กรุงเทพมหานครอุณหภูมิสูงสุดก็คือ 30-33 องศาเซลเซียสและต่ำสุดก็คือ 23-25 องศาเซลเซียสมีฝนตกปานกลางถึงหนักในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาปริมาณฝนสูงสุดที่มีก็คือ จุดวัดประตำรวจคลองออนชอนเขตปทุมวัน 120.5 มิลลิเมตร จุดวัดสคลองมอนเขตบางกอกน้อย 110.0 มิลลิเมตร จุดวัดบึงมักกะสันเขตราชเทวี 108.0 มิลลิเมตร จุดวัดสำนักงานเขตพระนคร 100.0 มิลลิเมตร จุดวัดถนนเทศบาลสงเคราะห์เขตจตุจักรเขตภาษีเจริญ 92.5 มิลลิเมตร ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมเขตดินแดง 78.0 มิลลิเมตร ประชาชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสามารถตรวจสอบพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ได้พร้อมกับพยากรณ์ฝนว่าจะตกช่วงไหนกี่โมงด้วยข้อมูลที่ชัดเจนและเป็นไปตามเวลาจริง และนี่คือข้อมูลที่สำคัญอีกประการหนึ่งประชาชนยังสามารถเช็คสภาพอากาศกรุงเทพมหานครแบบเรียลไทม์ได้ด้วยมีเว็บไซต์และแอปพลิเคชันต่างๆที่จะช่วยให้คุณได้รับข้อมูลอากาศที่แน่นอนและปลอดภัย Facebook ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครคลิกที่นี่ https://web.facebook.com/bkk.best สถานีเรดาร์หนองจอกคลิกที่นี่ https://weather.bangkok.go.th/radar/radaranimation.aspx ?คลิกเท่ากับ pwy 2 2 yq 5 l 2 fbq n m b k t f w d d 6 skg 2 hy 1 j 5 z 9 m 3 kuao 4 c u n m f e y s g x f l 4 1 c 8 y 3 b p c u b q s 6 k m b b d 3 F 5 p c 4 1 b w สถานีเรดาร์หนองแขมคลิกที่นี่ https://weather.bangkok.go.th/radar/radaranimationnk.aspx ? คลิกเท่ากับ pwy 2 2 y h r u a 2 fbq 9 m b k t f w d d 6 skg 2 ly 1 j 4 r h s w m 9 b b c k j 1 h 0 2 b m x r w 5 s p m u r x k k s w a k j k j k k g g k d m 2 n c w ตรวจสอบสภาพการจราจรผ่านกล้อง CCTV ทั่วกรุงเทพแบบเรียลไทม์คลิกที่นี่ http://www.bimtraffic.com/index.aspx เช็คจุดน้ำท่วมขังน้ำท่วมถนน จากสำนักการระบายน้ำ คลิกที่นี่ https://weather.bangkok.go.th/flood/ สำหรับวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2568 ก็มีรายละเอียดพื้นที่ฝน และเวลาที่จะตกด้วยนะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เวลา 13 นาฬิกาพื้นที่กรุงเทพมหานครฝนเล็กน้อยเขตบางพลัดดุสิตบางซื่อพญาไทเคลื่อนตัวทิศตะวันตกแนวโน้มคงที่ฝนรวมที่บางซื่อ 7.5 มิลลิเมตร แต่ก่อนการเดินทางหรือการออกไปข้างนอกในอากาศเย็นๆ ก็อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลอากาศและฝนไว้ก่อนนะคะหรือคุณอาจจะเจอกับความเย็นมากเกินไป มีความสุขกับการเดินทางและออกกำลังกายในอากาศเย็นหนาวนะคะอย่าลืมใส่เสื้อเหลืองให้เต็มเลย